สบายดีสวัสดีพี่น้องกะนบุรีมาเบิง่งเฮือนโดนแล้วพี่น้องครับวันนี้มาเบิง่งเฮือนพี่น้องวะเป็นอะไรเนาะกโดนแล้วบุรีมาพี่น้องอ่ออย่างอียงอย่งอย่างลินยังลินไหม เนี่มาเบิ่รกร้อนก่อนพี่น้องกันบ่ได้มาเบิ่รกร้อนกันโดนแล้วพี่น้องอ่าตัสบายดีเด้อสวัสดีพี่น้องอ่าบุตื้อเพื่อนกับควาแมนหามงุ่งไปน้องตอนนี้เลยเขาเบิ่งในก่อนพี่น้อง ปูนกันเนื้อสบายดีสบันดีพี่น้องสบายดีแสงแดดแต่เป็นสิตกดินประมาณนี้ ูเปิดหน้าต่างมางัวปัวโคยอย่างเง,งี้ยหอดย้ำแหล่งเปน็นอกกะเดินซ้อมเดือนซ้ำเลยนักเพีองเนาะโอ้ผักปา่านี่เนาะไอศิลป์ลงเบิงบ่งเบิ้งเป็นผู้ผัก,กหลายแท้ ام. โอ้ยยังม่ได้ใส่ทวนพี่เนอะโอ้ยยังบมว่างแบบไปนั่นไปนี่ตลอดเนาะไม่ใส่ทวนเนาะในห้อง มัธยการย่ําแรงพี่น้องบ้นนอกพี่น้องโอู้นี่กมาอัปเดตเฮือนเลยพี่น้องโอ้ตอนนี้ก็ยังแประตูพี่ประตูเนาะยังบานประตูี่ Những người dân ở đây. Ô, Nó nhắng hết nhắn nhắng đi hết nhắng đi hả đi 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 cái sáng đó hả đi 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 đi

อย่าไปเบิ่งพักป่าก่อนพี่เอ็นพักเพิ่นงามไม่ได้เขาเขามาดนเลยเพี่อนไม่ได้เขามาเฮิอมาหาเพิ่น เบีย้ยพ่นกินเบียว่ะนี่โอ้พักพ่นกัผักหอมผักมินเพินเต็มบนเลยโอ้พักอีตู้พ่นกับมีเนาะเยือกันพ่นครัวลุงบุคคล้วก็มีอย่างนึง ออกบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศดีเลยพี่หนุ่มมีแต่ง,งัวแต่คู่ไพี่น้องมากินเนี่ยแคมบ้านเนาะบรรยากาศค้างบ้านค้างเคื่อนประมาณพี่น้องกส็สะประมาณนี้เนาะอ่าดูจีบตรง,งนั้นจังเอย่ชิล nè ma này nó văng tốt nữa luôn á à thôi hay khi này quá hay chắp đi qua nha nha mà nào mà ở thì vô thì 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 hả nào S! <S โอ้ยไอ้เพื่อนโอ้โหบ่หายบ่หายยี่ดิเดี๋ยวพ่อจะซื้อให้ไหมรถซื้อให้ไหมให้ินน้อเออไปย่างมันดใส่ให้น้องลีน่าไม่ใส่ไปไ้เร็วๆมัเอ้มาให้น้อเลีน่าได้หมดหลายเร็วๆโอ้มีย่างหอยจักโบไซ่นะฮะ โอ้ตัวจไปตันไหมบอ,อ๊ะบบไปไปไว้ทั้งหนแล้วมั้เอายังไงเอ,อ้ยมาฝากไปัะซื้อมีอยังมุมเมาแท่นนวดบ้า,างไวมบว้อ่มีนวดอ,อ,อีกเขาผ่าได้ใชโ่โอเคพี่้องเนาะ ตอนที่นี่กับขับรถของคุณแนละ้วแต่คุณจะขับเบิรงพี่น้องติดตามคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อกับสองประมาณชนแนลพี่น้องไปแล้วบ๊ายบายพี่น้อง